ป่วนปุย ของ แมรี โรช แปลโดยแทนไท ประเสริฐกุล จากสำนักพิมพ์ Salt ค่ะ แม้จะถูกแบ่งเป็นตอน แต่หนังสือเล่าเรื่องยาวติดต่อกันไปบนเส้นเรื่องเดียว นำพาเราจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุด นำพาเราจากสัตว์ชนิดหนึ่งไปยังอีกชนิด จากหมีไปยังช้าง ต่อเนื่องไปยังเสือ ลิง สิงโต แม้กระทั่งพืชพันธุ์ มนุษย์ก็ยังไปมีปัญหาด้วย เราเข้าใจผิด เรื่องราวในเล่มนี้ไม่ได้เป็นการเล่าเรื่องจากข้อมูลเอกสารที่ผู้เขียนไปค้นคว้ามา แต่เป็นการเล่าเรื่องจากการที่เธอลงพื้นที่ไปพบปะพูดคุยกับผู้คนที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ที่มีปัญหาเหล่านั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ได้จึงเป็นข้อมูลโดยตรงจากผู้ที่ประสบปัญหาโดยตรง และแก้ปัญหาโดยตรง เป็นภาพชัดเจนไม่ผ่านสื่อไม่ผ่านการดัดแปลงเนื้อหาใดๆ ช่วงหลังๆ เราจะไปได้ช้าหน่อย เพราะยิ่งอ่านก็ยิ่งเซ็งมนุษย์ ในตอนเริ่มต้น มันเริ่มต้นอย่างประนีประนอม มนุษย์พยายามหาวิธีที่จะอยู่ร่วมกับสัตว์ป่วน แต่ยิ่งพลิกหน้าไปมากๆ มนุษย์ก็เริ่มโหดร้าย เวลาที่มนุษย์โกรธแค้นสัตว์ และค้นหาวิธีที่จะทำลายล้างกันด้วยความแค้น มันช่างน่าขนพองสยองเกล้า มนุษย์เป็นสัตว์โลกที่น่ากลัวจริงๆ เราเคยได้ยินเรื่องราวของกระต่าย ที่ถูกนำเข้ามาในนิวซีแลนด์เพียงหกตัว พวกมันถูกปล่อยเข้าสู่ป่าธรรมชาติ หลังจากนั้นมันขยายพันธุ์จนล้นป่า จากหกตัวกลายเป็นหลักล้านในเวลาเพียงสามปี จากกระต่ายที่น่ารัก ก็เลยกลายเป็นกระต่ายที่น่ารำคาญแทน มันรบกวนปศุสัตว์ แย่งอาหารแกะ มนุษย์แก้ปัญหาเหล่านี้ด้วยการเปลี่ยนโอกาสให้เป็นวิกฤต พวกเขานำสัตว์นักล่ามาปล่อย เพื่อให้มันล่ากระต่าย สัตว์รังควานกินกระต่ายแค่พอประมาณ แต่มันกินสัตว์พื้นเมืองที่ใกล้สูญพันธุ์ด้วย สัตว์พื้นเมืองนับร้อยสายพันธุ์ค่อยๆถูกล่า ไปด้วยฝีมือของสัตว์นักล่าที่มนุษย์นำเข้ามาเอง ตอนนี้พวกเขาไม่ต้องการทั้งกระต่ายและสัตว์นักล่าที่ไม่น่ารัก พวกเขาหาหนทาง วิธีกำจัดมัน จากใจดีประนีประนอมเป็นฆ่าล้างโคตร พวกเขาออกแบบเครื่องมือฆ่าอย่างมีมนุษยธรรมแบบที่มนุษย์อ้าง ระดมสมองทั้งหลากหลายและสร้างสรรค์จนน่าทึ่ง มนุษย์ช่างเป็นสัตว์ที่มีพลังในการทำลายล้างสูงกว่าสัตว์ทั้งมวล ช่วงท้ายๆเราไปได้ช้าลงอีก การอ่านเรื่องราวของคนที่หาวิธีฆ่าสัตว์ด้วยคำว่าการุญยฆาต มันช่างน่าหดหู่ผะอืดผะอม พวกเขามีเหตุผลดีๆเสมอในการฆ่า แต่ถามจริงๆเถอะ มันมีการฆ่าที่มีมนุษยธรรมด้วยหรือ เราเห็นภาพการใช้เครื่องบินโปรยยาพิษลงในป่าให้สัตว์นักล่ากิน เป็นภาพซ้อนทับกับการโปรยยาพิษใส่ชุมชนของศัตรูฝ่ายตรงข้าม ในสงครามครั้งที่เขมรแตกออกเป็นสองฝ่าย ตอนอ่านเรื่องนั้นเคยปวดใจอย่างไร ตอนอ่านเรื่องนี้ก็ปวดใจไม่ต่างกัน มนุษย์ตบยุง ดักแมลงวัน ฉีดยาฆ่าแมลงสาบ วางกับดักหนู พ่นยาฆ่าแมลงกำจัดศัตรูพืช ยืดยาวไปจนถึงการวางยาพิษหรือใช้วิธีอื่น ฆ่าสัตว์รังควานที่ตัวใหญ่กว่านั้น เช่น นก กระรอก งู พังพอน แรคคูน ไคโยตี้ ไปจนกระทั่งหมี เราทำไปด้วยความรำคาญ โมโห โกรธเกลียดจนลืมคิด หนังสือเล่มนี้แค่มาท้วงติงให้เราลองคิดเพิ่มอีกนิด ก่อนที่จะแค่ทำไปด้วยความเคยชิน เราอยากเห็นหน้าประชาชนนิวซีแลนด์ที่ได้รู้ข้อมูลทั้งหมดว่า โครงการกำจัดสัตว์ฟันแทะที่พวกเขาสนับสนุนนั้น มีกระบวนการทั้งหมดอย่างไร เกิดอะไรกับสัตว์เหล่านั้นบ้าง และจะเกิดอะไรหากพวกมันหมดไปจริงๆบ้าง ก็แค่รับรู้ข้อมูลแล้วลองฉุกคิดดูสักนิดเท่านั้นเอง เราชอบการสรุปจบของหนังสือเล่มนี้ที่ผู้เขียนชี้ให้เห็นว่า แท้ที่จริงแล้วเรามีวิธีอยู่ร่วมกันอย่างสันติมากกว่าที่เป็นอยู่ จริงอยู่ที่สัตว์บางประเภทนั้นน่ารำคาญ แต่เรามีสิทธิ์ตัดสินชีวิตมันงั้นหรือ ไม่คิดหรือว่าสัตว์พวกนั้นก็อาจจะรู้สึกไม่ต่างกันกับมนุษย์ ถ้ามันฉลาดกว่า เราอาจกลายเป็นฝ่ายถูกกำจัดไปแล้ว ไม่ ผู้เขียนไม่ได้พูดถึงสองบรรทัดหลัง เป็นเราเองที่พูด